คู่รักคู่นี้นะคะ ตอนนี้หวานมาก
สำคัญที่สุดก็คือสองคนได้แต่งงานกันแต่ตอนนี้มันกลายเป็นแบบเอ่อเรื่องที่อยากให้ทุกคนมามีความสุขแล้วก็เหมือนในงานนี้ก็อยากให้แบบทุกคนมีส่วนร่วมกับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียกว่าอาจจะใช้ประสบการณ์ในในในที่เราสะสมมาในด้านเบื้องหลังสักนิดนึงอาจจะลองเรียนรู้ลองลองหาประสบการณ์ใหม่ๆกันดูนะครับ
นัดว่าด้วยจังหวะและโอกาสมากกว่า
ใช่ไหม ที่รักกันจริงๆ
ทำอะไรบ่อยๆได้ไหมอย่างเงี้ยกลับไปเลย ใช่เปลี่ยนเป็นบอย <laughs> ดีกว่า
รักครับพี่ดีใจกับรักด้วยนะครับ พี่ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะครับ นะฮะอาจจะมีทุกอย่างนะครับแต่ไม่มีเหมือนรัก ยังไม่มีวันแต่งงานเหมือนรักเลยก็ขอให้งานแต่งงานของรักนี่นะครับประสบ ความราบรื่นนะครับแล้วชีวิตหลังแต่งงานขอให้มีความสุข นะครับชีวิตครอบครัว happy นะครับขอให้ได้ทายาทนะครับอย่างที่ต้องการขอให้ครอบครัวคุณสามีเป็นที่รักของเราเชื่อฟังเรานะครับบอกคำไหนให้เชื่อคำนั้นนะฮะหวังว่าสามีของรักก็อย่าดื้อมากนะครับยังไงก็ฝากน้องรักของผมด้วย นะครับมีความสุขมากๆครับ ครับ
ครับสวัสดีครับหนูโก๊ะตี๋ราบอยนะครับก็ขอให้คุณรักคุณบอยนะครับรักกันมากๆแล้วก็ครองสุขกันอย่างยั่งยืนนะครับมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองครับ